ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ แม่ปลาก็มาไล่ แม่ไก่ไล่ไม่กล้า หมาใหญ่ก็ไล่ต่อย ไงเราแม่ปูนา แม่ปูนา ปูม้าปูทะเล เต่านาและเต่าดำ อยู่ในน้ำจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี
ทีละกลุ่มนะคะ ทีนี้เราได้แล้วนะคะ
สิ่งใดอยู่ในตู้ สิ่งใดอยู่ใต้
ค่ะ เก่งหมดทุกคน นักเรียนทุกคน ขาแมวอยู่ตรงไหนคะ แมวก็อยู่ตรงต้นไม้แล้วนะคะ ตอนนี้แมวอยู่ต้นไม้ สุนัขอยู่ตรงไหนคะ อยู่ใต้ต้นไม้ นักเรียนคิดว่าสุนัขมันจะทำอย่างไรต่อไป พวงเพชรตอบครูหน่อยสิ สุนัขมันมาถึงแล้วมันจะทำยังไงคะลูก มันก็นั่งเห่าใช่ไหมคะ นั่งเห่า แมวอยู่ต้นไม้ว่าไงครับเพียงทอง แมวมันจะทำยังไง แมวมันคิดหาทางหนี มันขึ้นไปบนต้นไม้ใช่ไหมคะ แมวขึ้น ตอนนี้นักเรียนคิดว่าปลาย่างในปากแมวหมดหรือยังคะ หมดหรือยังคะ ใกล้จะหมดแล้ว แมวมันคาบ สุนัขมันทำไงต่อ นักเรียนว่าสุนัขต้องทำยังไงทีนี้ เห่า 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 มันขึ้นต้นไม้ตามไหม มารี มันจะขึ้นต้นไม้ตามไหม
อ๋อมันขึ้นไม่ได้สุนัขขึ้นต้นไม้ไม่ได้นะลูกมันขึ้นไม่ได้มันทำอย่างไรมันจะโกรธไหมน้องปุ๊กมันเป็นอย่างนั้นมันโกรธไหม
โกรธค่ะ
เสียงโกรธมันโกรธยังไงคะลูก เออเห็นไหมมันเห่าห้องห้องนะคะลูก แมวตกใจไหมคะหนูแมวตกใจไหม
ตกใจ
มันตกลงมาจากต้นไม้ไหมลูก
ไม่ตก
ไม่ตกเพราะแมวมันก็เกาะอยู่ในบนต้นไม้ขณะนั้นสุนัขก็เห่าไปมันก็เหนื่อย แมวมันก็กินปลาย่างจน หมดแล้วสุนัขเหนื่อยแล้วมันก็ถอนใจเดินกลับไปยังบ้าน
มีช้างจังหวัดอะไรคะนักเรียน จังหวัดอะไรคะณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ติ๊งโหน่งติ๊งโหน่งผู้ชายคนนี้ชื่อติ๊งโหน่งนะคะไปเลี้ยงช้างชื่อแมมมอส อยู่กลางทุ่งนาไม่ใช่นะคะ อันตั้งชื่อว่าอะไรดีคะนักเรียน
ขอบคุณค่ะ
เอาละมันไก่พูด นักเรียนตั้งชื่อคนนี้ว่ายังไงคะ ไม่ใช่เขาเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชาย โอ้ตายลืมว่า อ่ะชื่อเอมี่ก็ได้นะคะ มีสองเวอร์ชันเอาโอเคค่ะแล้วก็เธอก็ไปเลี้ยงช้างอยู่กลางทุ่งนานะคะแล้วมีภูเขาสวยงามมาก เวลาทำอะไรต้องรู้จักระมัดระวังนะคะจบค่ะ
ถ่ายรูปให้สวยก่อนค่ะ
หนูนิด
เอาลงอีกมันบางเอาลงอีก
หนูนิดเดินทาง เข้าไปในป่าไปหาหน่อไม้ บังเอิญหลงทางไม่รู้ ไปหาเห็ดไปหาหน่อไม้กับหาเห็ดก้มหน้าไปเรื่อยๆหลงทางหาทางกลับบ้านไม่เจอหนูนิดนั่งร้องไห้หนูนิดไปเจอนกหนูนิดก็เลยถามนกจ๋า นกรู้จักทางไปบ้านคำแหวไหมคะ นกบอกว่า เธอเดินตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะถึงบ้านคำแหวเองหนูนิดเดินไปอีก ไปเจอกับ เป็ดเป็ดจ๋า เป็ดรู้จักทางไปบ้านคำแหวไหมคะเป็ด ก็เลยบอกทางไปหา ไปบ้านของหนูนิดหนูนิดก็เลยไปถึงบ้านของหนูนิดหนูนิดก็เลยขอบคุณทั้งเป็ดและนก ค่ะขอบคุณค่ะ
ป่าแห่งนี้นะคะก็มีสิงโต มันนะคะ มีพละกำลังมากมันก็เลยตั้งตัวนะคะเป็นเจ้าป่าแห่งนี้ทีนี้
นักเรียนรู้ไหมคะว่าเจ้าป่าตัวนี้มันดุร้ายมาก มันนะคะจะจับสัตว์ที่เห็นกินเป็นอาหารทุกวันทุกวัน ทีนี้ทำให้สัตว์ที่อยู่ในป่าแห่งนี้กลัวมันมาก ทีนี้เจ้าสิงโตมันก็เลยออกกฎนะคะ เมื่อสัตว์ป่ากลัว มันก็เลยออกกฎว่า ต่อไปฉันจะไม่ออกจับสัตว์ป่ากินแล้ว แต่พวกเจ้าต้องส่งสัตว์มาให้ฉันกินวันละหนึ่งตัวหนึ่งตัว เข้าใจไหม ทีนี้สัตว์ทั้งหลายก็เลยนะคะ จับฉลากกันว่าใครจับได้ไม้สั้นไม้ยาวนะคะ ก็คือต้องไปเป็นอาหารของเจ้าสิงโตตนนั้น วันหนึ่ง เจ้าหนูน้อย จับได้ไม้ยาว มันจะต้องไปเป็นอาหารของเจ้าสิงโต มันก็คิดอยู่ว่ามันจะทำยังไงนะ มันถึงจะรอดตัวได้ ทีนี้พอถึงเช้า มันก็เลยเดินทางไปพบเจ้าสิงโต ด้วยเวลาอันช้า แล้วก็ร่างกายสั่นเทา ทีนี้พอมันไปถึง เจ้าสิงโตโกรธมาก เพราะกำลังหิว มันก็เลยตะคอกใส่เจ้าหนูว่า เจ้าหนูน้อย ทำไมเจ้ามาช้าจังเลย หนูน้อยตอบไปด้วยความกลัว โอ๊ย เจ้าสิงโต เมื่อกี้ฉันเจอเจ้าสิงโตตัวหนึ่ง มันบอกว่ามันจะเป็นเจ้าป่าตนใหม่ มาอยู่ในป่าแห่งนี้ เจ้าสิงโตได้ยินดังนั้นโมโห อ้าว ได้ยังไง ฉันเป็นเจ้าป่าอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ เจ้าต้องพาฉันไปเจอเจ้าสิงโตตัวนั้นเดี๋ยวนี้ ว่าแล้วเจ้าหนูน้อยก็พาเจ้าสิงโตตัวนี้นะคะ ไปหาเจ้าสิงโตที่เจ้าหนูแอบอ้าง แล้วก็เดินไปเดินไป ไปข้ามสะพานไม้นะคะ ทีนี้เจ้าหนูน้อยก็บอกว่า นั่นไง สิงโตตัวนั้นมันอยู่ข้างล่างแม่น้ำนั่นไง เจ้าสิงโตก้มลงไป เห็นเงาตัวเอง ก็คิดว่ามีสิงโตอีกตนหนึ่ง ทีนี้ มันโมโห มันกระโดดลงไปหาเจ้าสิงโตตัวนั้น พร้อมกับจมน้ำตาย ทีนี้สัตว์ป่าก็ดีใจที่ไม่ได้เป็นอาหารของเจ้าสิงโตอีกต่อไป จบค่ะ
ค่ะ ตบมือให้กลุ่มที่
สองตัวผัวเมียอยู่ด้วยกันมานานนะคะ มานาน ฝนตกพากันอยู่ คราวนี้เมื่อฝนหยุดตก มีนกกินน้ำอย่างสวยงามนะคะ โลกสวยงาม โอ้ เราจะไปไหนกันดีที่รั
เป็นไงคะพากันไปดูว่าความฝันว่ายังไง ไปเห็นว่าน้ำอยากจะเป็นปลานะคะ อยากจะเป็นปลาถ้าฉันเป็นปลาตัวผู้เธอจะเป็นปลาตัวเมียจะไปด้วยกันไหม ปลานี่ไม่อยากอยู่ ปลาตัวนี้ไม่อยากอยู่นะคะไม่อยากอยู่ในน้ำอยากขึ้นไปบนเรือ โอ้ถ้าหากฉันเป็น ก็ไปจะขึ้นไปที่เรือโอ้สงสัยจะเรือมันจะคว่ำไม่ได้แล้วสมัยใหม่แล้วต้องขึ้นไปอยู่บนฟ้าชีวิตเราจะต้องเป็นนกมันจะได้อิสระเสรีภาพ โอ้นี่เป็นไงจะขึ้นไป จากนกไงโอ้มองเห็นไง ชีวิตเราก็เหมือนกับกระต่ายนั่นน่ะไอ้แมวก็จะคล้ายกับกระต่ายดูกระต่ายมันเริงร่าเล่นสไลเดอร์อย่างดีนะคะในสมัยใหม่นะคะยังไงคะโลกก็สวยงาม สองผัวเมียนี้มาปรึกษากันเราจะทำยังไงแมวแมว แมวแมวนะคะเสียงแมวแมวมีกี่ขานักเรียนรู้ไหมคะ ตอนนี้เห็นอยู่สองขานะคะ สองตัวรวมกันเป็นสี่ขานะคะ
นี้นะคะ เรื่องราวของเราก่อนหน้านี้จะมีแต่ความแห้งแล้งนะคะ เทคโนโลยีนกแอร์ก็ไม่มีค่ะ ทีนี้ทำไมถึงเกิดเหตุอย่างนั้น เพราะว่ามีสัตว์อยู่สองชนิดก็คืออะไรคะ คืออะไรคะ แมวค่ะ เก่งค่ะเพื่อนๆค่ะเก่งค่ะแมวกับ แมวพันธุ์เปอร์เซียกับหนูนะคะทอมแอนเจอรี่ค่ะทอมแอนเจอรี่นะคะแล้วก็ นี่คือบ้านของพวกเราค่ะ ก่อนหน้านี้พวกเรา สี่ห้าพี่น้องจะทะเลาะกันบ่อยค่ะจะไม่มีความสามัคคีกันเลยแล้วทีนี้เทวดาก็เลยทำโทษพวกเราค่ะโดนบันดาลให้พบกับความแห้งแล้งทุกอย่างอัตคัดขัดสนลำบากในการดำรงชีวิตนะคะทีนี้พวกเราโดยที่มีพี่สมคิดเป็นพี่ใหญ่ก็เลยมาคุยกันว่าพวกเราจะแก้ไขปัญหาชีวิตเราอย่างไร ก็เลยได้ มติของครอบครัวเราว่าเราต้องรักและสามัคคีกันนะคะเมื่อ ได้มติแล้ววันรุ่งขึ้นนะคะก็ปรากฏว่ามีฝนตกลงมานะคะในบริเวณของบ้านเราทุกอย่างเกิดเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ขึ้นค่ะมีอะไรบ้างคะทีนี้บ้านเรามีต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์มีผลไม้ออกมาให้เราได้กินมีหนองน้ำหนองสระมีปลามีดอกบัวให้เราเก็บไปไหว้พระนะคะแล้วก็ ทุ่งนาของพวกเราก่อนหน้านี้แห้งแล้งนะคะขณะนี้เขียวชอุ่มค่ะกำลังแตกกอเป็น เมล็ดข้าวนะคะ